ตาขา หลีกทางให้หนูหน่อยตะนะคะ หนูจะไปทางโน้น
ไอ้ตึงข้าวกะตายคว้างอยู่ไอ้เสียเวลาทำเลยโลล้านเอ้ย เอที่ตามาคว้างก็คือต้องการมาบอกบุญในล้านเท่านั้นแหละ
บุญอะไรล่ะคะตา
คือจะมาบอกว่าตานี่เป็นคนแก่ลูกล้านกาไม่ พากันยังพื้นเดียวเท้าแต่ใจนุ่ง ตอนกลางคืนเวลาตกดึกมันหนาวล้าน เมื่อนี้เป็นเน็บจา คำว่ามาบอกบุญในล้านคือไอ้ล้านได้ทำบุญออกพายตาไปอุ้มนอนสักพื้นที่ล้าน ที่มันแรงแค้นตายรุ่งไปจุด ไอ้เราพื้นเดียวชี้ปันกัน อย่างนี้มาข้อเลยลาว แม่ แล้วอุ้งยิ่งนี่สร้างไว้จริงๆก็ไปมู่ข้อทาน ไปตรงไหนก็ไม่ได้ผลพึด ไอ้ไรไอ้ลุงนี่ไม่เคยเห็นหน้า ไม่ใช่คนบ้านเรา
ตาจ๋า หนูอยากที่จะทำบุญ แต่ก็จะเอาไปอมนอนได้ยังไง เพราะหนูชายนุ่งค่ะ
ชายนุ่งเนี่ยมันเพื่อล้าน
กลัวว่าหนูจะมีโทษค่ะ
ไอ้มันนี่มีโทษเลยเอาล้านเอ้ย คุณเรายอมเปลือยกายให้คนแก่ไปอุ้มนอนนั้นได้อานิสงส์สูง หูตีองเนี่ยหยัดแหมม เจ็บใจแรง ว่าเพื่อล้านนะ
แต่อย่างนั้นก็ดีแล้วหนูยินดีที่จะทำทานอยู่เสมอ ตาขา ตาไปรับเอาที่ปากหนองน้ำนอนเป็นไรล่ะ
พันพื้แกไปเอาปากน้องอะลาน
ฉันจะเอาน้ำ เป็นที่ปิดบังความละอายค่ะ
ได้น้อยน้องน้อยอะลาน เหยียดแหมมด้านนี้ ตายโย่งใจเคยยัยปรือกูแรง อุ้มอย่างเข้าร่างข้างเนี่ย เพราะไรเพราะรักคุณเพราะช่วยคุณ เอ๊ะที่ได้ร่างเข้าย่างร่างข้าหนึ่งกูตั้งใจไปแล้ว ว่าไม่โม่ข้อทานกับโม่วิดน้องเหยียดแหมมกูตีตังมาเสียทบหนึ่งวันนี้ มันข้าวใช้กูแล้ว
ว่าเทวดาเห็นความศรัทธาที่หนูเชื่อมัน แล้วกับกายกายันตามแปรฟ้า รูปคนแก่ให้วับนี่ก็เป็นเทวดา อย่าฟ้ามาจะงนนึกสนใจยับข้าวกลายแล้วยกมือไหว้ ร้อง ข้ามา ยับข้ามากลายยกมือไหว้และร้องตามา เมื่อนายแก้วเห็นเทวดาไม่รู้ยกกายาอยู่ไหน ขณะที่แก้วนายได้พูดไปรู้สึกตกใจว่าเขาจะแช่ง โปรดสักสิทธิ์วาจานั้นท่านแรงครัน ว่าเทวดาขา ข้าปลอมตัวลงมาเหรอคะ
ก็ใช่แล้วแหละลูก สามาวดีพอจะอธิบายให้เธอฟัง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่นนะลูกนะ ก่อนแต่ท่านจะเข้าสู่ปรินิพพาน ท่านได้กล่าวคำเทศนาเอาไว้ ว่าคนเรา สร้างกรรมดีจะได้รับผลดีสร้างกรรมชั่วจะได้รับผลชั่ว เช่นทำทานก็อย่างเดียวกัน เราทำบุญกับอะไรก็จะได้รับอานิสงส์เช่นนั้น นี่เธอทำบุญกับผ้า แล้วเธอมาถูกเปลือยกายแบบนี้ นี่เท่ากับแสดงให้ประชาชน หมดความเลื่อมใสในคำเทศนาของพระองค์ ประชาชนก็จะเข้าใจผิดว่าพระองค์เทศนาหลอกลวงประชาชนไปเสียแล้ว แต่พระองค์ไม่มีตัวเข้าสู่ปรินิพพานไปก็จริงพอเป็นเทวดาผู้ที่รับผิดชอบ ในศาสนาของพระองค์ นี้จึงคิดมาช่วยเหลือเธอ พร้อมแล้วที่พ่อเอาเครื่องทรงสวรรค์มาให้ และพร้อมไปด้วยพระขันแก้วกายสิทธิ์เป็นคู่พระหัตถ์ และพ่อจะแนะนำให้เจ้าเดินทางไปสู่กรุงทวาราวดีพระมหานคร ไปปรากฏตัวเป็นยอดสตรีเถิดลูก ล้างบ้านล้างเมืองหรือความประชวรก็จะเลิกล้างกันไปหมดด้วยกลัวบารมีพระขันเล่มนี้ เข้าใจไหมลูก เข้าใจค่ะ เป็นพระกรุณาธิคุณอย่างสูงที่เทวดามาช่วยลูก
ก็นั้นล่ะสิ นายแก้วทำไมไปอพยพตัวอยู่ลุกขึ้นมานายแก้ว
ไม่ใจกูเทียน
มันเรื่องอะไรเว้ยนายแก้ว
กลัวอะไร กลัวเทวดาครับ
แล้วกลัวอะไรกับเรานายแก้ว
กลัวเทวดาแฉง
แล้วเราจะแช่งนายแก้วมันเรื่องอะไรนี่
มันมีเรื่องอยู่เลยครับที่ผมพูดไปเดียว ถ้าเทวดาไม่โกรธดีครับ แกพูดว่าไงนายแก้ว แกผมว่าไม่โม้ขอทานกับโม้วิดน้องอีตีสักศพ เข้าใจว่าเทวดาต้องโกรธผม เห็นเขาเคยพูดว่าเทวดาถ้าแฉงเคยแล้วดูกองลุย ก็จริงและนายแก้วแต่นี้เราจะแฉงนายแก้วทำไม เหตุที่นายแก้วพูดออกไปก็เนื่องจากนายแก้วจะช่วยเหลือคน นี่เราขอบใจแล้วนายแก้ว โอ้ยวันนี้กันทำข้าวท้วนไม่ปลือ ว่างมันคุยแตก และต่อไปนี้เราจะถามนายแก้ว ว่ากรุงทวาราวดีพระมหานครประวัตินี้นายแก้วเข้าใจบ้างไหม เข้าใจครับ ลองอธิบายมาฟังที่นายแก้วว่าไง ว่ากษัตริย์พระองค์นั้นมีมงกุฎราชกุมารทั้งสาม คนผีเพื่อนนพมาศคนที่ช่องนพดลคนที่สามนพทิศชุดทอง คราวนี้พระองค์แก่แล้วยากที่จะมอบไม้บ้านเมืองให้ลูกปกครอง แต่พระองค์คัดเลือกดูเสียก่อน ก็เลยมอบไปลูกชุดทอง คราวนี้ผีไม่ยินยอมคัดค้านครั้งหนึ่งเป็นการไม่สำเร็จ ครั้งที่สองพระองค์ได้เรียกร้องประชาชนเข้ามาขอคะแนนเสียง ก็ประชาชนได้มาลงคะแนนเสียงให้กับนพสิทธิ์ลาว แต่ไม่สำเร็จลาว นพมาศนพดลได้ไปคัดค้านว่าพระองค์ทำตามระบบของ ประชาธิปไตยไปเกี่ยวข้องประชาชนทำแบบนี้แบบชาวนาเลือกตั้งผู้แทน ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ คราวนี้จนกระทั่งว่าบังเกิดล่างบ้านล่างเมืองหญิงย่อยไปซ่าน พี่สร้างร่างควานเตียวอาละวาดประชาชนทุกหมู่บ้านทุกมุมเมือง ประชาชนก็เจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์เองก็ทรงประชวรมีแต่ทรงกับสูตรหม้อพยามารก็ไม่คอยจะหวั่นไหว คราวนี้พระบรมราชินีได้ทรงทุบินนิมิต ว่าถ้าไม่ได้ยอดสตรีไปปรากฏตัวในเมืองแล้วล่างบ้านล่างเมืองนั้นก็จะไม่ลือลาง คราวนี้พระองค์ก็ได้รับสั่งกษัตริย์ทั้งสามพี่น้องให้ออกถือบ้ายอดสตรี ว่าคนน้อยเคยได้ยอดสตรีผู้นั้นจะได้ปกครองบ้านเมืองยอดสตรีก็จะอุปเสกให้เป็นราชินีของกษัตริย์พระองค์ผู้ที่รับเข้าไป นี่ตามที่ผมได้รู้มาครับ โอ้นายแก้วรู้ละเอียดเป็นอย่างนี้นี่นะนายแก้ว นายแก้วรู้มาจากไหนนายแก้ว โอ้เฮ้ที่ได้รู้วันนั้นผมพาลูกวัวเมียไปตัวหนึ่งพาไปทำตัวมันกำนัน ก็พอดีไปถึงกับกำนันหนังเปิดวิทยุทางการเมืองประกาศมา ผมก็ได้ควังลอดเรื่องครับ นายแก้วนี่มีหลักฐานเพียงพอ แม่ลูกวัวเมียอันเคยถือกับกูไม่ค่ายเลย ลูกวัวการเมือง นี่ได้รู้การเมืองกับเพราะมัน ถ้าไม่ผ่ามันไปทำตัวเลยนะผู้ได้รู้ ทำใจราคาเท่าใดนี่เคยมาขึ้นเดินให้ก็ไม่ขาย ลูกหัวเมียกูตัวหันหัวการเมือง พอแล้วนายแกจะพูดอะไรอีกอ่ะ ผมชุ่มเชยบุญคุณหัวเมียผมกลับทำให้ผมในรู้การเมือง พอแล้วนายแก้ว เอาละต่อไปนี้สามาวดี เจ้าจัดแจงแต่งตัวซะเถิดลูก พ่อก็จะมอบหมายเครื่องทรง พร้อมไปด้วยประขันแก้วกายสิทธิ์เป็นคู่ประงับในหนูนะ
ค่ะ ว่าเทปาไทยตั้งใจแล้วนี่ท่านมอบให้ รุดไรดวงสุดาลูกมาราศี แล้วอำซับเจ้ากายไปทันที มาตกแต่งกายเสร็จทันใดพร้อมประกันแก้วอำซับ ว่าจับตาตือ ว่าตาย พร้อมประกันแก้วแล้วอำซับวันนี้เจ้าจับมาถือเป็นคู่มือวันข้างหน้า แล้วหนูจะได้อาศัย เทพเจ้าอำนวยนี่เรียกด้วยใจว่าเจ้าไปกรุงทวาราเตลูกประธานี
ไปที่ไหนลูกนะ นายแก้วแกต้องไปกับเขาด้วยสินายแก้ว
เนี่ยผมไปส่งแล้ว
ใช่ นายแก้วมีประโยชน์นะจะบอกให้ เมื่อนายแก้วนำเขาไปส่ง กษัตริย์เขาจะพอใจรักนายแก้ว ก็จะแต่งตั้งให้นายแก้วเป็นขุนนาง ต่อไปก็จะมีบ้านอยู่มีคนใช้มีเงินจ่าย มีข้าวกินมีน้ำอาบนายแก้วดีกว่าอยู่บ้านนอกคอกนาไปรวยซะในกรุงดีกว่านายแก้ว
ซึ่งไปรวยกับผมอยู่ว่านายไม่คงใจจิ้มโค้งกับไอ้ตุ่มมันไปเปลือง
นายแก้ว ไม่ใช่นายแก้วไปร่ำรวยและจะทิ้งเมีย เมียนายแก้วรับไปด้วยเป็นไรไอ้นายแก้ว
โอ้ยพันคุณจุนเหยียดผมพอยับรวยกับมันคิดเลยไม่ออก เข้าใจว่าตุ่มเมีย จริงรับไปได้เหยียดผมรวยแล้วอย่างอื่นแล้วกลัวมาเลย เมารถจิ๊บ วิ่งตัดถุงหน้ามารับอีจิมโค้ง โอ้ไม่ใจ องค์ยิ่งขับในฟ้าทุ่งพ้มเปลืองว่าตรงไหนเดียวขับออกมาชนหัวรบกันสักเดียวพอได้ไปในเมืองกับเขา
ไปอยู่ที่โคนไม้โน่นนะนายแก้ว
ครับ
แม่คนกันสร้างความดีแล้วอานิสงส์มันสร้างน้อง แกเปลืองถุมไว้ใจโคนขี้งอพอนี้ ในตาพูดตึงย่างขี้งอแล้วพี่น้องโอ้หยาดมันติดฟ้าดีนึง ถ้าแคบไม่พบ ทุกฐานแหกตรงอื่นในจุดหัวรบเรียบร้อย เอาเลยครับเดินทาง อ๋อ กูไปข่าวอยู่ตั้งนาน ไม่เห็นไปรายการเดียว นี่มันผันพือกันหมดแล้วเคยเป็นเคยกันแล้วหลายแก้ว เคยใหญ่ตรงเทวดาเลย แกปลอมลงมาเป็นคนแก่แกลงใจ ว่าองค์ยิ่งจะมีความศรัทธาเชื่อมั่นหรือไม่การทำบุญนั้นว่าจะได้อานิสงส์ เมื่อแกเห็นใจพนันแกก็กลับตัวเทวดา แกก็ได้มอบเครื่องทรงพระวันเป็นอานิสงส์ของการทำบุญกับผ้า แล้วให้ประกันแก้วกายสิทธิ์ผูประงัดและแกสั่งให้เดินทางไปยังกรุงทวาราวดีพระมานคร ไปดับล่างด้วยความประชวรและจะได้ปรากฏตัวขึ้นเป็นยอดสตรี นี่แหละทองคุณสร้างความดี จะได้เป็นย่อยเป็นโตที่เฉยๆ ที่ว่ามึงจะสร้างอุบาทเลย อันนี้กูนี่เพราะอะไรเพราะสร้างความดีมันกันเทวดากูไปกันนะ อันนี้โตไปหน้ากูได้เป็นคุณนาง มีคนใจมีอื่นใจมีข้าวกินมีน้ำอาบมีบ้านอยู่ กูไปรวยและรวยทองที่นี่เพราะช่วยเหลือคน มึงตาพันนั้นมึงช่วยพูดเทวดากันนะแก มึงตายโอ้ไงกูไปนะคนกันหมด อย่าปล่อยเลยทองอยู่ในเมืองมึงมันไม่ก้าวท้วน อยู่กลางถุงปะเนียน้องพอได้ชีวิตน้ำเล่เด็ก ในเมืองนั้นไม่น้องชีวิต ไอ้แก้วกับมันแรนแคน ว่าแรนแคนไม่กูเกลียดหน้ามึงนี่ เอาละนายแก้ว แกอย่าไปรังแกนายทองเลยนะ นายแก้วที่จะได้รับผลดีนี่ก็เนื่องจากอะไรเนื่องจากนายทองเป็นผู้ก่อเหตุ เหตุมันคู่กับผลนายแก้วอย่าลืม นี่ถ้าหากว่านายทองไม่วิทน้ำให้นายแก้วได้ยินและนายแก้วจะได้ดีอย่างไรนายแก้วไม่มีทางที่มาช่วยหรอก แต่แสดงว่านายแก้วได้ดีก็เนื่องจากนายทองเมื่อนายแก้วได้ดียังไงก็ขอให้นายทองได้ดีเหมือนอย่างนายแก้ว โอ้กูเพิ่งรู้วันนี้ว่าทำอุบาทได้รับอานิสงส์ นั่นแหละคนเรากันยังแวกแนวกันอยู่นักหน้า กูน่าได้ไปเป็นผู้แทนนายแก้ว ย่าเนี่ยจองมึงเป็นเองกระจ้ามวันก็ปฏิวัติเลยนะ เพราะคนอุบาทนี่เข้าไปหนังให้คนล้นในสภาพเรา ไอ้แก้วเงียบไม่เหลือ ไปแต่นะลูกนะ กูว่า